แต่ตรงนี้จะเป็นประเด็นที่น่ากลัวหรือเปล่าอาจารย์เวียคิดว่าพอมีกฎหมายของมหาเถรสมาคมออกมาตอนกลาง
กฎใหม่นี่กฎหมายโลกวัชชะ
จริงๆมัน ก็มีความอันตรายอยู่เหมือนกัน
มันก็มีความสุ่มเสี่ยง
ใช่มันดูเหมือนไปเพิ่มเติมพระวินัยพระพุทธเจ้าเหมือนกันนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพอเวลามันอาจจะเขาอาจจะแค่สังฆาทิเศษจริงๆแต่ดันไปโจทย์ปาราชิกอย่างเงี้ยมันก็ดูเกินพระวินัยพระพุทธเจ้าเกินไปมันอาจจะมีการใส่ร้ายป้ายสีกันในอนาคตได้อาจจะมีการเพิ่มเติมแต่เพื่อไล่ศึกกันออกไปก็ได้อันนี้ก็ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงเขาอาจจะ เดี๋ยวอาจจะอันนี้ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายมันออกมาเป็นกฎแล้วมันเป็นมติแล้วใช่ไหมออกแล้วอันนี้อาจจะมีก็อาจจะต้องระมัดระวังหรืออาจจะมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงกันในอนาคตเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงแต่อันนี้มันก็ค่อนข้างชัดเจนนะว่า
ออกแล้วครับมติแล้ว ครับ
มันมีการหยอดกันมีการพูดคุยกันไอ้อันเนี้ยมันก็พอจะอนุมานปรับปาราชิกได้นะไม่มีหลักฐานอย่างเงี้ยอันนี้มันชี้ไปได้ไงเพราะว่ามันค่อนข้างจะออกอนิยตโจทย์ถึงปาราชิกได้อันนี้มีมูล
ค่ะ
ครับ
แต่อย่างภาพอย่างเงี้ยมันโจทย์ไม่ได้นะเพราะว่ามันไม่มีการเกี่ยวพาราสีกันไม่มีภาพเอามือไปช้อนผม
เออ เรายังไม่เห็น
ไปจับด้วยใจกับมันไม่มีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่าจะปรับยาก
แต่จะเสริมอาจารย์เบียร์บังเอิญมันมีคลิปเสียงผมเล่าได้แค่นี้ เล่าได้แค่นี้คือเล่ายาวไม่ได้ไง เอาแค่นี้แล้วก็
มีคลิปเสียง
มีคลิปเสียงที่เรียกแต่คราวนี้เนี่ยทางด้านของสีกาก็มาอธิบายว่าเป็นคำเรียกที่เหมือนคนเนี่ยในวัดเขาเรียกกันอยู่แล้ว
เรา คือจำเลยจะชี้แจงยังไงก็ได้นึกออกไหมครับอาจารย์รู้ว่าเวลาจะนั่น
คลิปเสียงอะไรอาจารย์เพราะคลิปเสียงมีปีปีผมก็เฉยๆ
เรา คือเรา
ไม่เห็นมีอะไรแล้วมันมีคลิปเสียงอะไรที่หนักกว่านั้น
คือเจ้าคุณประสิทธิ์ก็ตายก็เพราะคลิปเสียง
ค่ะ
เหรอ
ฉันใดก็ฉันนั้นประสิทธิ์ย้ำนะแค่สังฆาทิเศษ13ผมบอกก็ท่านมาโอดควรทำไมว่าท่านต้องสึกมาออกรายการคนดังนั่งเคลียร์ดิผมพามาออกเองไม่กล้ามา
อ่า อ่า
คือพระเนี่ยใกล้ผู้หญิงเมื่อไหร่ หลุดได้ครับเมย์
มันอันตราย
อ่า
และผู้หญิงเนี่ยไปใกล้พระเมื่อไหร่เนี่ยก็หลุดนะฮะ
เพื่อความ
อย่าว่าแต่พระเลยอาจารย์เบียร์อาจารย์วันชัยก็หลุด
อ้าวอย่าไปรวมเขาสิคะอาจารย์วันชัยหลุดอาจารย์
ไม่รวม
ใช่
เบียร์เขาอาจ
ได้
อนิจจังอนิจจังไม่เที่ยงแปรปรวนได้
จะไม่หลุดนะ
ไม่
หมดเข้าใจ
แต่จะบอกนิดนึงอย่างอาจารย์เบียร์เขาตั้งใจไปบวชวัดป่าทั้งอนิยตทั้งอะไรทุกอย่าง227ครบเขาผมว่าเขาพ้นพงหนามไอ้เรื่องคดีเขานะเขาก็บวชได้อย่างมีความสุข
ให้
แต่เคสของท่านคึกฤทธิ์นี่ข้อเสียก็มีย้อนหลังนะที่ผมว่าแต่ข้อปัจจุบันนะไม่นับอดีตอีกนะอธิกรณ์ที่ยังไม่ถูกผมชำระ เช่น พุทธวจนะจะต้องเหนือกว่าพระไตรปิฎก
อะไรอย่างนี้คือ
เป็นต้น
ผมเองเนี่ยมีหลายคนมาถามเอ๊ะคุณวันชัยแล้วจะกราบพระได้อย่างไรบ้าง
อืม
ผมมักจะแนะนำนะคุณเมย์
ค่ะ
ให้ไปกราบพระตอนอายุ93อ้าวทำไมอ่ะคุณวันชัย เพราะท่านหมดแรง ทำชั่วแล้ว เพราะฉะนั้นถ้าตราบใดเนี่ย81ก็ยังมาร้องเรียนกับผม
อาจารย์
คนที่ไปหาพระอายุ81 โดนทำอนาจารล่วงละเมิดผู้หญิง
ล่าสุดเจ้าคุณเมืองไง
ก็มาร้อง
มาร้องผมเองเจ้าคุณเมืองอ่ะ
นะ
ที่กาฬสินธุ์ที่เพิ่งสึกไป
ก็แปลว่า เพราะฉะนั้นต้องหาตอนอายุ 90 กว่า
พระป่าด้วย สร้างมหาเจดีย์ปฐมเจดีย์
ใช่
คุณเมย์กราบได้สนิทใจ
ใครก็ไม่นึก
ใช่ใช่
เพื่อความเป็นธรรมหน่อยให้คุณมีชี้แจงนิดนึงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของการเรียกมีเนาะเพราะว่าเรายังไม่มีคลิปเสียงตอนที่มีการแหมอาจารย์ดูตกใจ <laughs> ตอนที่เรียกว่ามีอ่ะอันไหนลองฟังหน่อยค่ะลองฟังหน่อยค่ะ
คือ มีลูกสองคนมีลูกชายแล้วก็มีลูกสาว ลูกสาวเนี่ยเขาจะเรียกมีหมามี
อ่าฮะ
แต่เขาส่วนใหญ่เขาจะเรียกมีมีมีอย่างนี้ตลอดทีนี้ พอพี่ชาย มีลูก ซึ่งจะใกล้ชิดกันมากชื่อน้อง เรียกตามน้อง สาวนะคะก็เรียกตามเรียกมีทีนี้น้องกับบังเอิญว่าไปสนิทกัน
อ่า ก็มีไปด้วย
ก็มีด้วยนะตามนั้นแล้วพอแบบว่าคนอยู่ใกล้ๆ
ฮะ
ก็ มีตาม
มีตาม อ่าฮะนี่ที่ไปที่มาของมีแล้ว
คือเหมือนเรียกตามๆกันไปอ่ะเป็นการชี้แจงว่าเรียกตามๆกันไปอาจารย์เบียร์เคยได้ยินไหมคะเอาจริงๆแล้ว
ไม่เพราะอย่างที่บอกอาจารย์ไม่ได้ไปคุกคี
ไม่เข้าวัด
ใช่ก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาไปเรียกกันอะไรยังไงอันนี้ไม่แน่ใจก็เลยตอบไม่ได้
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเธอว่าเหมือนกับแบบเรียกตามๆกันไปก็เลยกลายเป็นเหมือนเป็นสรรพนามหรือเปล่า
คือผมจะบอกอย่างหนึ่งนะอันนี้เป็นข้อสังเกตผมนะผู้วิเศษคือพระอรหันต์ทั้งหลายที่ลูกศิษย์นับถือเนี่ยเขาจะไม่ไปดูรายละเอียดอย่างอื่นนะอันนี้บอกก่อนทุกๆผู้วิเศษ ครับแต่ผมคิดว่ากรณีท่านคึกฤทธิ์เนี่ยพวกลูกศิษย์ก็มองเป็นผู้วิเศษระดับอรหันต์เลยแล้วเวลาท่านเทศท่านพูดอะไรเนี่ยอันนี้ผมพูดกลางๆก่อนนะผมอ่านพระไตรปิฎกอะไรมาเยอะดูพระกรรมฐานเยอะสไตล์ท่านเวลาท่านเทศเนี่ยเหมือนท่านเป็นพระอรหันต์จะคล้ายใครครับท่านมิสุโอคเวสโกเห็นไหมครับแต่พอตอนหลังท่านไปเห็นนมสีกานะท่านก็รู้สึกโอ้ท่านบาปละท่านเลยสึกเลย
อันนี้หมายถึงพระมิสุโอะท่านสึก
ท่านมิสุโอแล้วก็สายวัดเดียวกันก็สายวัดหนองประพงไงแต่วัดของท่านยังอยู่ที่เมืองกาญ แต่วัดเนี้ยถูกเฉดออกนะถูกอเปหิออกวัดเนี้ย
มันมีหนังสือไงคะมีหนังสือตั้งแต่ปี 53
วัดนี้อันนี้ชัดเจนเลยอาจารย์เบียร์ก็รู้อยู่แล้วเรื่องนี้ชัดเจน คือมันก็เลยนำสู่ผมบอกคุณเมย์นิดนึงนะ
ค่ะ
ถ้าถามผมมองนะอย่างที่ผมบอกนะผมเป็นศาลสงฆ์เป็นตำบลเป็นทีมพิพากษาเนี่ย อาจารย์ก็พูดแล้วไง ทนายวัดจะพูดยังไงก็ได้แต่ผมก็ต้องรับฟังรอบด้าน อันนี้เลยห่วงอันนี้พูดตรงๆนะอาจารย์นะเป็นห่วง
คือสาเหตุที่วัดหนองป่าพงหลวงพ่อชาที่อุบลราชธานีนะคะมีมติเมื่อวันพุธที่
นี่เห็นไหม
16 มิถุนายน 2553 ในหนังสือที่ขึ้นหน้าจอขณะนี้ค่ะสาเหตุก็เป็นเพราะว่า
ครับ
พระอาจารย์พระอธิการคึกฤทธิ์นะคะโสติพโลนะคะได้กระทำสังฆกรรมทางพระวินัยโดยสวดพระปาติโมกข์150 ข้อเหมือนเดิมไม่รวม
อันนี้ยศ
ไม่อะไรนะคะ
อนิยตและสังเสขียวัตรครับเสขียวัตร 75
คือซึ่งไม่เป็นไปตามการกระทำตามมติของพระสงฆ์วัดหนองป่าพงได้ที่ประชุมก็เลยมติให้ตัดวัดหนองป่าพงโดยมีพระอธิการคึกฤทธิ์เนี่ยนะคะออกจากสาขาวัดหนองป่าพงและถือว่าการกระทำใดๆของพระอธิการคึกฤทธิ์ ยังจะก่อให้เกิดความเสียหายหากคณะสงฆ์วัดหนองป่าพงจะไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นอันนี้อาจารย์เบียร์ก็รับรู้มาอยู่แล้ว
ใช่รับทราบข่าวมานานมากแล้ว
แล้วเราเห็นอย่างไรกับเรื่องของการถือปาติโมกข์150 ข้อ
อันนี้อาจารย์ไม่เห็นด้วยอยู่แล้วเพราะว่าคือโดยวัดปฏิบัติเขาทำกันมาแบบนี้ก็ควรจะรักษาไว้เพราะว่าถ้าไม่แน่ใจควรจะอิงตัวนี้ไว้ก่อนแต่อาจารย์ก็เข้าใจในมุมของวัดนาป่าพงว่ายึดตามตัวอักษรเนาะที่ในตำราแล้วก็ยึดตามคำแปลภาษาไทยอย่างที่อาจารย์พูดอันนี้มันก็เลยกลายเป็นเหตุให้ มีการวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็ทะเลาะถกเถียงกันในวงปริยัติ กับวัดนาป่าพงซึ่งก็เป็นเรื่องถกเถียงกันใหญ่โตมากตอนนั้นเข้ามหาเถรสมาคมก็ในที่สุดเหมือนมหาเถรสมาคมก็สั่งให้วัดนาป่าพงเนี่ยต้องสวดปฏิโมกข์ 227 ทุกวันนี้สวด 227ใช่ทุกวันนี้
ทุกวันนี้สวดไหม ทุกวันนี้น่ะเหรอครับอ้าว
อ๋อทุกวันนี้สวด 227อ้าว
อ้าว แล้วทำไมไม่มีการชี้แจงเลย
ไม่แต่ของวัดนาป่าพงสวดเท่าไหร่อยู่
ณปัจจุบันนี้น่าจะ227แล้วเพราะล่าสุดที่อาจารย์ถามอาจารย์คึกฤทธิ์เนี่ยท่านบอกว่ามติมสแจ้งก็ต้องทำตาม
227อ๋อ
ก็ต้องทำตามมติมส
แต่สารภาพไม่ได้ยินการไม่ได้ยินข่าวว่าสวด 227 นะ
ใช่แต่ก่อนหน้านี้ก็คือยังไม่ได้ทำตามที่มีการโต้แย้งกันนะในช่วงแรกๆแล้วหลังจากนั้นมามันเป็นมติลงมาเป็นมติลงมาก็ต้องปฏิบัติตาม
อ๋อ
คือ คุณเบผมเคยเป็นกรรมาธิการ
อืม
การศาสนา มีข้อถกเถียงในการปฏิรูปกิจการพระศาสนาอยู่ข้อหนึ่ง คือเรื่องคำสอน มันจะมีอาจารย์แต่ละสำนักเนี่ยสอนเรื่องคำสอนของพระพุทธเจ้าแบบพุทธพจน์เนี่ยแหละ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้วก็ตีความกันไปอย่างนี้พระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้บางองค์ถึงขนาดสอนเอาพระพุทธรูปไปทิ้งไปเทิงอะไรเยอะแยะที่เคยเป็นข่าวที่เพชรบูรณ์แล้วก็มีเจ้าสำนักต่างๆมากมายตีความกัน108อ้าว สำนักโพธิลักษณ์อโศกสันติอโศกก็แบบหนึ่งอย่างนี้ก็แบบหนึ่งเจ้านี้ก็แบบหนึ่งพุทธวจนะก็แบบหนึ่ง คณะกรรมาธิการก็เลยมีความเห็นว่า มันน่าจะมีองค์กรใดองค์กรหนึ่งของมหาเถรสมาคมซึ่งใช้พระที่มีความรู้ความสามารถนะฮะแตกฉานพระธรรมวินัย แล้ววินิจฉัย ต่อ
ค่ะ
ข้อสอนดังกล่าวนี้มันถูกต้องอยู่ในหลักในรอยหรือเปล่า
อืม
มันเหมือนศาลรัฐธรรมนูญว่าน่าจะมีองค์กรในลักษณะอย่างนี้ไม่อย่างนั้นธรรมกายก็อีกแบบหนึ่ง
อืม
หน่วยงานองค์กรนั้นองค์กรนี้เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยเหมือนกันว่าท่านคึกฤทธิ์นี้ก็เป็นองค์หนึ่ง
ค่ะ
ที่วงการคณะสงฆ์และนักการศาสนาเนี่ยมองว่าท่านสอนผิดแปลกแตกต่างและก็ลักษณะเหมือนกับ ไปเบลมคนนู้นคนนี้ด้วยนะ
ครับ ครับ
ซึ่งก็เป็นเรื่องที่น่าจะนำมาสู่การวินิจฉัยอันนี้เป็นเพียงเล่าให้ฟังในสมัยกรรมาธิการเขาก็เห็นปัญหานี้
ครับเพราะ
แล้วอยากจะเสริมอาจารย์เบียร์นิดนึงถ้า250เป็น227ต้องรีบแถลงข่าวเลยเพราะนี่เป็นคุณแก่วัดของอาจารย์คือทุกวันนี้ที่ผมบอกไงเคสอลงกฎกับเคสท่านคึกฤทธิ์มันต่างกันตรงที่อลงกฎคนรักทั้งลพบุรี แต่เคสเนี้ยเกลียดทั้งพระอาจารย์ก็รู้อยู่แล้วอะ
เข้าใจ
เกลียด คือเกลียด
ให้
อัน
คนเป็น
เกียรติ
นี้หมายถึงในวงการ
ท่าน
เกลียดนะครับไม่ใช่เกลียด
อันนี้หมายถึงในวงการ
เกลียด
แต่เดี๋ยวจะลองเช็คแล้วก็ลองถามอีกทีนึงถ้ามันเป็นคุณูปการเดี๋ยว
นี่ผมเล่าตรงๆนะ
ค่ะ
จะบอก
แต่ผมไม่มีส่วนได้เสียผมบอกแล้วผมพูดกลางๆ
เข้าใจเข้าใจ
ค่ะ